พระประเสริฐอภิวโร พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในอุปถัมภ์พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ได้ลงทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรม ณ โรงเรียนบ้านโพพัฒนา โรงเรียนอนุบาลขานุวรลักษบุรี และโรงเรียนบ้านโนนใหญ่ จังหวัดกำแพงเพชร โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนและคณะครูแต่ละโรงเรียน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชน ด้วยการสวดมนต์เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เพื่อนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ให้เยาวชนไทยได้มีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติและยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความพร้อมเพรียง รวมทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อทำใจหยุดนิ่งกลั่นดวงใจให้ใสสว่าง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรม ถึงการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ากับธรรมะของพระพุทธเจ้า ซึ่งนักเรียนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะคะในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับเรื่องของการเรียนค่ะ